มาต่อกันอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับก็มีอะไรมาให้ดูเหมือนเดิมนะครับคันนี้นะ คันนี้นะครับ TOYOTA TIGER โฟร์ Wheel เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้นะครับลูกค้ามาด้วยอาการเดินหน้าก็ตึงนะครับเข้าเกียร์ D ก็ตึงเข้าเกียร์ R ถอยหลังก็ตึงนะครับ ก็ตรวจเช็คแล้วนะครับอย่างแรกเลยเหมือนเดิมเนาะจะพามาดูของเสียหน่อย ยางหูแหนบนะครับ ยางหูแหนบหายหมดเลยนะครับ ช่องว่างมันเยอะเนาะช่องว่างมันเยอะ นะครับ อันนี้คืออย่างแรกนะครับที่ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เนี่ยครับยางหูแหนบนะครับ จากการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เหมือนกันนะครับสองข้าง มันก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างต่อมานะครับคือกากบาทเพลากลางนะครับ กากบาทเพลากลางมันหลวมนะครับลูกปืนมันแตกเนาะ เวลาเราใส่เกียร์ดีเดินหน้ามันตึ้งนะครับมันกระแทกมันกระแทกนะครับทีนึงก็ตึ้งเวลามันถอยมันก็ถอยหลังกระแทกทีนึงมันก็ตึ้งนะครับ จุดหมุนมันมีช่องว่างนะครับเนาะ มันก็เลยหลวมนะครับ อันเนี้ยไม่ใช่งานยากอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะการเปลี่ยนให้นะครับหัวกับหางนะครับนี่นี่ก็ตับหนึ่งนะครับ แล้วหางก็ตับหนึ่งนะครับ ของใหม่นะครับผมใช้โกโกโยนะครับ โกโยเนี่ย ใส่ใส่ง่ายนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับ ใส่ง่ายแล้วก็เหมือนของแท้มากที่สุดละหลายๆยี่ห้อในท้องตลาดบ้านเราเนี่ยมีประมาณสามยี่ห้อนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมสัมผัสมาใส่มานะครับโกโยเนี่ย ใส่ง่ายที่สุดนะครับและเหมือนแท้ที่สุดละนะครับ บางยี่ห้อนะครับมันทำฝามาหนาหลังฝาเนี่ย เราทำหลังฝามาหนา เวลาผมใส่เนี่ยกิ๊บมันจะใส่ยากนะครับเราก็ต้องเอามีดกลึงนะครับ ปาดหลังฝาทิ้งนะครับ ถ้าคนที่เขาไม่เคยใส่เขาก็จะเอากิ๊บวางแล้วเขาก็จะแต้มติดแต้มฝาติดเลยนะครับก็พังไปเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะ อย่างเงี้ยนี่นี่ ก่อนก็ทำไปคันนึงนะครับรถลูกค้านะครับ อันเนี้ยมันเป็นลูกปืนที่ไม่ใช่ของแท้นะครับ ลูกปืนที่ไม่ใช่ของแท้เนี่ย ถ้า เขาใส่ร่องกิ๊บไม่ได้นะครับเนี่ยเขาส่วนมากก็เห็นเจอบ่อยคือแต้มติดไว้นะครับ เนี่ยครับเนี่ยแต้มติดไว้นะครับ แต่ว่าเทคนิคของผมคือผมจะปาดฝาทิ้งนะครับเอาเครื่องกลึงปาดฝาทิ้ง ให้ฝามันบางลงข้างละประมาณหนึ่งมิลนะครับมันก็จะใส่กิ๊บได้เลยนะครับอย่างเงี้ยเมื่อก่อนก่อนก็ทำไปคันหนึ่งนะครับ น่าจะมีปัญหาเรื่องกากบาทเนี่ยแหละนะครับ ก็เลยเขาเลยเชื่อมติดมานะครับอันนี้ผมก็ไม่แกะนะ ผมก็ตัดทิ้งแล้วก็ซื้อยอยตัวใหม่สวมเลยนะครับอันนี้ก็เสร็จงานไปละอันนะนะอันนี้คนละคันกันนะครับ อันนี้นะครับคันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ เวลาเราเดินหน้าก็ตึ้งถอยหลังก็ตึ้งเนี่ยอย่างแรกเราต้องเช็คคือเช็คจุดหมุนต่างๆนะครับพวกยางหูแหนบหน้ายางหูแหนบหลังโช้คนะครับ กากบาทเพลากลางเนี่ย คันนี้ก็โช้คหลังรั่วนะครับ เดี๋ยวก็เสนอเจ้าของเปลี่ยนโช้คหลังด้วยนะครับเนาะ นี่เหมือนจะโช้คหลังติดศูนย์อยู่เลยนะครับคันนี้ คันนี้รถลูกค้าใช้งานเบานะครับดูแลดีมากนะครับ รีบวิ่งมาสี่แสนกว่ากิโลละเนาะ Tiger ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ทรงมันสวยทรงมันหล่อนะครับ คันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วน Honda Jazz คันนี้ก็ทำช่วงล่างนะครับ วีโก้คันนู้นก็ไฟไม่ชาร์จตอนเช้าผมก็จัดการให้ละนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่หนึ่งลูกนะครับเนาะ มูเลไดชาร์จเสียนะครับ นี่มันฟรีได้นะครับ เนี่ยมันฟรีได้นะครับ ฐานไดชาร์จนะครับสายพานนะครับ งานเช้านี้ก็จะประมาณนี้ครับผมโอเคครับ